เกิดเดือนมกราในเดือนสิงหาคม 2568 กันค่ะ การงานการเงินสุขภาพเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูการงานนะคะของคนเกิดเดือนมกราคมในเดือนสิงหาคมค่ะ การงานเป็นอย่างไรบ้าง การงานเหมือนมีสิ่งที่คิดแหละว่าอยากจะทำอะไรให้มันดีขึ้นหรือปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เข้ากับงานหรือทำงานให้ได้ดีขึ้นหรือทำให้มันมีอนาคตหรืออยากเติบโตนะคะเพราะตอนนี้งานที่คุณทำหรือคนที่คุณรู้สึก เกี่ยวกับงานตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนโดนจับจ้องโดนจับผิดนะคะแล้วก็งานที่ทำอ่ะเหมือนรายได้หรือค่าใช้ค่าเขาเรียกเงินที่ค่าคอมค่าตกลงอะไรเนี่ยที่จะได้รู้สึกว่ามันไม่เป็นไปตามที่คาดหวังหรือคาดหวังกับเงินในการทำงานค่อนข้างสูงหรือเยอะกว่าที่เป็นณปัจจุบันนะคะก็เลยอยากจะปรับเปลี่ยนปรับแปลงเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นนะคะนะเกี่ยวกับเรื่องงานเพราะรู้สึกว่าตัวเองสามารถมีรายได้ที่ได้ดีมากกว่านี้นะคะหรือมีความฮึกเหิมอยากจะทำอะไรในช่วงนี้ด้วยนะดูการเงินหน่อยค่ะคนเกิดเดือนมกราในเดือนสิงหาคม 2568 การเงินเป็นยังไงบ้างนะคะการเงินนะคะโอ้โห ที่จริงก่อนหน้านี้เปิดและก็ยังได้ไพ่ตัวเดิมนะคะไพ่เกี่ยวกับการใช้จ่ายผ่อนเงินการผัดผ่อนเกี่ยวกับซื้อของฟุ่มเฟือยนะคะใช้เงินอย่างแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะใช้เงินเยอะใช้เงินแบบว่าต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีๆนะคะคิดถึงอนาคตให้ดีๆและพยายามอย่านำเงินสำรองมาใช้เยอะหรือเงินอนาคตมาใช้เยอะเพราะตัวคุณอาจจะเดือดร้อนทีหลังนะคะนะอาจจะต้องคิดวางแผนการเงินให้ดีๆนะจ๊ะและใครที่กำลังจะลงทุนทำอะไรช่วงนี้ ก็ต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีๆเพราะมันอาจจะได้ผลลัพธ์ไม่ได้ตามที่ต้องการและช่วงนี้นะคะเหมือนจะรักสวยรักงามหรือรักความดูดีของตัวเองมากขึ้นอาจจะเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยก็ได้หรือซื้อเครื่องประทินโฉมหรือวิตามินบำรุงร่างกายเยอะแยะอะไรอย่างนี้ด้วยก็ได้นะคะอาจจะต้องแบบ เบาๆเลือกแบบที่ถูกต้องแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะมาดูเรื่องสุขภาพกันค่ะ คนเกิดเดือนมกรานะคะในเดือนสิงหาสุขภาพเป็นไงบ้าง สุขภาพนะคะ ถามว่ามีอะไรร้ายแรงไหมก็มีการพักผ่อนไพ่ขึ้นว่าเหมือนนอนน้อยพักผ่อนน้อยทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยหรือพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะแต่ว่าภายนอกมันก็ยังดูโอเคอยู่นะแต่มันต้องตรวจภายในข้างในให้ดีๆนะคะอาจจะต้องดูระบบธาตุอะไรอย่างนี้ด้วยนะเพราะว่าเหมือนแบบมีธาตุบางธาตุที่มันแบบรู้สึกว่ามันอาจจะแบบไม่สมดุลกับร่างกายเท่าไหร่นะคะนะอาจจะต้องดูแลสุขภาพตรวจสุขภาพบ้างหรือพักผ่อนให้เพียงพอ กินของที่มีประโยชน์ด้วยนะไพ่บอกประมาณนี้ค่ะ